เป็นไทย ด้วยหัวใจ บริสุทธิ์ ขอพ้องเรา จงมาร่วมกัน ผูกสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ สานแสงทองของความเป็นไทย ด้วยหัวใจ บริสุทธิ์ สวัสดีครับ สดๆนะครับ เพลงสักครู่นี้ก็ ไม่ได้เล่นมา เกือบ50 ปีแล้วครับ สายจำได้ก็ดีใจกับตัวเองแล้วนะครับ Find the Cost of Freedom นะครับของ Crosby, Stills Nash and Young วง ขวัญใจในอดีตของผม ผมมาทำเป็นสานแสงทองนะครับเพราะช่วงนั้นก็ กระบวนการนิสิตนักศึกษาประชาชน กำลังจะเริ่มต้น พลังหนุ่มไฟแรงนะครับ พรรคพวกก็จะให้ไป ขึ้นเวทีช่วงนั้นผมเล่นเป็นอยู่2-3 คอร์ดไม่ไหว ไม่เป็นไรใจสู้ จะขึ้นเล่น แกนนำ ไม่ใช่แกนนำปัจจุบันนะแกนนำ50 ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะสับสนไขว้เขว แกนนำมากระซิบบอกว่า ตอนนี้สถานการณ์ อันนี้เกิดขึ้นที่ถนนราชดำเนินนะครับ ตอนนี้สถานการณ์กำลังเครียด อย่าเพิ่งเอาเพลงไปร้องเลย อะไรทำนองนั้นผมก็เลยโชคดีผมไม่ได้ขึ้นนะครับ พอขึ้นไปก็ไม่รู้จะร้องจบหรือเปล่า อันนั้นคือครั้งแรกที่ถูกชักชวนนะครับให้ทำงานด้านนี้ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยขยันกลับบ้านก็ ลองแต่งเพลงดูสิ